มือใจก็ได้ตื่นขึ้นมาอ่อนดังสุโกมันดีมาจัดด้วยว่าเมมันอายุแปดสิบปีในจ่องปาตายกาลีเสหลายเมมันนั่นอำไปตายยังมีอาศัยอยู่ต่อถึงวันมือในมันใจในไปกินเมมันกวยเมมันนั่นซื้อปั่นกูลองแลเฮ็ดปั่นมันใจกูลอง
ก้วย มือมัน
ใจที่เฮ็ดสังอำว่ามีคนใจไปจอมหลังมันใจอยู่กูดาเซมันใจอาบน้ำนั่นก็ยังมีก้นมาอยู่ฟงเสกอปันเฮอมันใจด้วยน้ำเย้าๆมีก้นหางแฮนของกินมาไว้ปันแลหึงหึงหนึ่งปอกดีกว่านอนอาบแลก็มีคนไปหมิ่มโนดปันมั่นใจแลวันเมื่อในก็เป็นวันเดียนเขาสองก็ไว้บางแขกจ้อมกันเต็มเศร้าหาปีเยาก้อยกะว่ามั่นใจในอ่ำต้องสั่งไลก็จังไรซื้อออมมองตาเป็นโคตอนของมั่นใจมั่นใจก็เจังไหนเย้าแหลกลายสีนากำเหลียวแลเน็ตเอาเจอผู้ใจลาดแทงว่ามีลองหนึ่งตอนดาสูก็จังไรว่ามีไลลามั่นใจก็ซื้อขึ้นลาดว่าลองนั่นแต่ต่างตัวเฮาติเลยกว่าเอาหังกวยใจเลยเงี้ยนจังไหนเย้ามีดังเสื้อจากนาหางแฮนเปิดดาดีออกกว่าตั้งนอกติขึ้นมือเอาธงตีเนเฮินใจก็จังไรออนเมมันมาดีลั่นขายกาในมันใจก็เลิกกาที่อันเหมือนสีเสื้อกันตั้งเมมันนั่นก็ลาดว่าใครเข้ากว่านั่งตั้งในเต้ๆก้อยกะว่าเฮาซ้ำนางไลก็จังไรเฮ็ดเก่งไว้นาใจลำสิก็เมมันใจขึ้นลาดว่าเอารถในกว่าลารถอันในที่เป็นตอนดาสูลองก็อยู่ในแผนของมันมันใจปอกมาที่เฮือนเยานั่นหันรถจอดไว้อยู่ที่ตั้งนาแลมันใจเน็ตเข้ามือที่เฮือนแลหันไม่นั่งมันนอนที่เหนือตั้งเสก็หันเสือเครื่องถ้วยใจออกซิเจนอยู่เจ้าก็มีผู้ใจก็หนึ่งออกมาตีนะเฮินผู้ใจก็ได้ไปมาตีลุยน้ำในก้อยก็ให้เท่าผู้ยิ่งเจอนั่นไล่เจอมั่นใจเลยฮักแมนมั่นใจ
มือ เอา อับ เชี่ยว เต เมมัน หัน มัน เมมัน เมมัน มัน เมมัน มันใจ เออ กู ใจ กุ้ย
ก็ว่าเป้าหมายของแม็กอันเจอผู้ยิ่งเจอจะในเป็นผู้ยิ่งเดียนนางไว้ที่ไกลๆนั่นแหละเป็นผู้ยิ่งที่อันมักมีเน็ตกว่าไล่เซอร์โคสีก็ลุยน้ำมาภายนาผู้ยิ่งก็นายก็เลยมาละต่อผู้ยิ่งก็ในเลยเลยมาเก้ามันนางก็เก้าไหลผู้ยิ่งก็ในมือไหลมันใจเฮ็ดเฮาผู้ยิ่งก็ได้มีดังเสือเจอตีไหลของตอนตาสีอำว่าได้เป็นโลดกาคันเยอตานหือก็มันนางซื้อปันก็อำวนแม่นยาผู้ใจอันเหตุการณ์ขายรถในหมอลาดเกวมกาแลเฮ็ดเฮามีมันใจในมีดังซื้อเจอมือมันปอกมาที่เฮือนเยานั่นก่อมีรถจอดอยู่ที่นาเฮือนแลมันใจก่อต่างในเน็ตเข้ามาที่นาเฮือนเยาก่อมีผู้ใจก่อหนึ่งอยู่ไว้ที่นาเฮือนในมันใจก่อมหัวเขาตึกเฮ็ดสังกำในไม่มั่นใจก็ตั้งเลยว่าเฮาแปดกันนะก็จังเลยลาดว่าไลเออก้อยกะว่าอำเมยเงินค้ำครึ่งนึงติเลยเป็นตอนดามันไม่มั่นใจก็สั่งเลยขึ้นลาดว่ามือตีๆไว้บางแขกจ้อมกันนั่นไลลงลายมือว่ายาวาเตรียมได้อำเมยเงินค้ำอีสังใจก็สั่งเลยเก็บโคมันสีก็เตียวกว่าที่เนอเฮือนหนังในอยู่จ้อมเมนางมันมาในข้าวตังสาวหาปีมันใจก็ว่นแต่เด็กคะไลอำเมยเงินค้ำผู้หญิงก็ในก้อยไว้สีเป็ดกันเย้ามันใจก็อำไลสังออกกว่าสีลองในเกิดมาตีเนอนาเฮือนอำเตรียมโทนมือมันก็เล็กนานปอกเขาหากูล็อกกูไล่เปิดดาดีเฮานาเฮือนเขาหลีขึ้นก้อยกะว่ามันใจขนอนแห้งหนาแลฮอโลดผาญาเฮือนเสกอลู่เซ็งสายจากกว่าจะมือนั่นมามั่นใจก็จังเลยแทบจะสินเจอเปิดดาดีมักมีแลจี้กว่าดีแค่พังนั่นว่ามั่นใจเตอานอยู่ภายหลังผู้ยิ่งก้นมักมีกูก็การลองอันมันนอนฝันไว้นั่นก็ถูกก้นอันเป็นขายรถนั่นมาแตนตีมันยาวเมื่อสุดแม่ก็เลยขึ้นมาหาน้องสาวมันคืนยันบัวน้องสาวมันก่อมจังให้ถือแลและห้องแม็กในเข้ากว่าที่ดังในเฮินตีนะเฮินอ่ะมีห้องเป่าไว้แลให้แม็กในนอนตีเหนือปืนในก็อ่ะมีเผอหางแฮนไว้มันใจก็เลยมากินข้าวมุนหลองตองก้อยน้องสาวมันสั่งให้มาส่งหลานใจมันที่ห้องเฮนมันใจก็จังเลยมาส่งแล
แม่ มันใจ แม่ หัน แม่ มัน แม็ก และ ตี กุ้ย กำ ย้อนว่า เข้า
เลยมาทบหันผู้หญิงเตียนมันไหลเจอมันใจก็จังวุ่นว่าอันในเป็นตื้อตั้งมันปกกำสองที่เลยเป็นโพผู้หญิงเตียนมักมีมันใจก็จังเลยได้ประเซ็นจะเอาเงินมันตีเหลือตั้งวันในก็มาดีล้านสปาในเพื่อด่าดีกว่าป้อยกินเล่งผู้หญิงเตียนมันไหลใจนั่นแม็กมาดีปังป้อยในสีก็หิบนัดไว้ยากว่าหันผู้หญิงเตียนมันไหลเจอจังเลยมาห่างแฮนโคมันเข้ากว่าดีเนอร์ของน้ำจังเลยมาห่างแฮนโตเพื่อด่าดีกว่าทบผู้หญิงก็นั่นเข้ามาดีเนอร์ของน้ำสีก็หันน้ำมันใจอ่ำหนูเหมือนมือก่อนเย้าจังเลยหันน้ำยาอันเจ็ดซอกตีนดีเนอร์ของน้ำสีก็เอาตานาตาตูมันใจเสียก็ไปออกกว่าที่ตั้งนอ
เปิด มือก้น
เฮ็ดลองมดใส่ที่หน้าของน้ำมาหันเยาก็ทางว่ามีก้นภายหลงใส่ที่เนออ่างล่างนาก็ไปออกมาที่ตั้งนอกเยากูก็คออ่อนกันด้วยมันใจแลมันใจก็ถางว่ากูก็แน่ยองมันใจมันใจก็จังแลไปมาจู้หนองลุยน้ำสีก็แวนเข้ากาที่เนอหนองลุยน้ำนั่นมันใจก็ลุยน้ำขึ้นกว่าหาผู้หญิงก็นานเตียนมันไหลน้ำยาเจซอกตีนเตียนมันใจเต้าไว้นั่นก็หล่นออกมาเป็นสีลำลำมดมันใจลุยเข้ากว่าที่เนอหนองน้ำนั่นกูก็ถางว่ามันใจแน่ภายที่เนอหนองน้ำมันใจก่อมหูโตมันว่ามือมันลุยน้ำนั่นอันที่มันใจเอาน้ำยาเจซอกตีนตาโตมันนั่นหล่นออกแม็กจึงอันที่เหลือตั้งหมดสีก็กว่าที่ล้านสปากว่ามีนามีตามันเปิดที่เฮาผู้หญิงก็นั่นสนใจมันกุ้ยกะว่าอำเป็นจอมหนังเตียนมั่นใจวนไว้น้ำยาเจซอกเตียนเตียนมั่นใจเอาตาตูมันไว้นั่นก็หล่นลำกว่าตั้งหมดให้เฮาผู้หญิงก็นั่นตกคนพยายามก็แล้วตัวแม็กออกมาตั้งนอกกะว่าแม็กในอำไปยอมซุ้มง่ายๆมือมันมาหับหลานมันตีหงให้นั่นก็อุบกุมลาต่อกันตั้งหลานมันเพื่อให้มั่นใจตีเขาจำลายผู้หญิงก็เตียนมันไหลเจอจังไรสอนหลานใจมันกูลองจังให้หลานใจมันเขาจำยิ่งสาวอ่อนก็ได้แลลาไทยมืดคือกันตั้งหลานสาวผู้หญิงก็เตียนมันไหลเจอแลเขาสองกกแลมาเขาโฮมปังป้อยกินเล่งผู้หญิงก็นั่นเขาสองกกไผดังกันเข้ากว่าดินเนอร์ปังป้อยนั่นมันใจก็จังไรมาอูบแลลาโตผู้หญิงก็นั่นมันใจก็ถามหญิงสาวว่าจองสู่ยามขึ้นลอยมานั่งลาดว่ามวนดังได้ยามอยู่ใกล้กว่ามเหลียวในได้อำยาวมันใจถามว่าย้อนเบือสังย้อนเบือว่าแลใจออกเข้าตั้งเลยรถไฟกวยแม่ก็ขึ้นแต่ว่าใกล้กว่าห่อมแลจ้าที่ได้มันขอความจะในเป็นมันนางก็หังแฮนไว้แหล่วางแผนเอาลิกในปันลานสาวมันเฮากว่าปันลานใจมันมันนางก็เลยฮู้ว่าแม็กในแลเจอมันใจก็ในก็เลยเจอยิ่งสาวก็ในเหมือนกันเขาสองก็หิมกันแลจันแขนยิ่งสาวออกก็ภายภายที่ที่มันก็เป็นแขนปอสองก็เลยเทียงกันแลต่อสู้กันแม่ก็เลยลัดว่าผู้หญิงก็นั่นเป็นผู้หญิงที่อันรองเหยาตอนจากมันแลแม็กจำเป็นโหลผู้ยิ่งก็น่าหลานใจแม่ก็เลยมาเยี่ยนเตียนเขาสองก็อุกันแลก็เลยฮู้ว่าลุงมันเอามันใจให้เป็นเครื่องมือเปิดดาเด็กเข้าหาผู้ยิ่งก็เตียนมันแลสาวมันเลยฮู้จังนั้นเยาสิก็อำมันเฮอแม็กในเขาที่ดังในเฮือนย้อนปัวมันนั่งเจอล้ำ
มันใจ ยุก จะ น้ำยา เจอ กุ้ย ไว้ มัน เขา เขา น้อง มันใจก็จังไรนางวนแลตื้อเจอกูรอ
แม่ก็เลยจำดีย่อมตั้งพีษเฮอหลานสาวผู้หญิงก็เตียนมันเลยจากนั้นสิก็เฮอหลานใจมันแลตั้งหลานสาวผู้หญิงก็นั่นขึ้นหลีกันแม่ก็หายตัวกวันต่อมาเจ้านายของซาร่าก็เลยลัดว่าเกี่ยวกับการออกแบบของซาร่าเลเขาอุบกุมลองกาซาร่าก็เลยฮอรถมาเจ้าก็มีเครื่องบินมาลงเป็นผู้หญิงหมักมีก็น่าหญิงสาวก็ลัดว่ายินจมคายินจมตีปันตื้อดังเตรียมเฮ็ดเฮาพิดเปิงดีเนอร์ตูค่ะนายสัตว์ในก็จังเลยลัดว่ามีก็หักของเฮาแนะนำปันสู่ซาร่าก็เลยถามว่าผู้ใจก็นั่นเป็นเผอที่ได้มันก็เป็นแม็กปีใจมันนางก้อยบอกในแม็กแปลกเปิงเลยเสกาวอำฮูว่าแม็กเฮ็ดหือเอาเป้เจอ
ไว้สินั่น กว่า
ในสถีในไหลก็เลิกเฮ็ดกูลองเปิดอติเฮอน้องยิงมันเตรียมโทน
มันใจ ผู้ใจก่อนขายรถในกองมาเป็นผู้ผู้หญิงมักมีนาย
ตื่นขึ้นมามั่นใจก็มาด้วยว่าจ่องมีมันป่าตายในในสถานในก็ลู่เซงสายใจกว่าเย้าให้เท่าผู้ใจก็ในเตรียมโทนหนังอันมันมุงมองไว้จึงปอดเยอะกว่าตอนนี้นะคะเปิดสืบปันแหงแทงจึงปอดโทมาค่ะ
ปอก จอม